พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ วันนี้เราจะไป
วันนี้นะฮะ Buriram ยูไนเต็ด Champions League
พบกับจีนนะคะ จะให้ดูทางไปนะคะ จากบ้านแล้วก็ไปที่สนามเนี่ยไกลไหมโอเค นี่ก็จะเป็นในหมู่บ้านพลอยนะคะนะคะ หลังบิ๊กซี Buriram นี่นะเขากำลังทยอยไปดูบอลกันแล้ว จากบ้านเนี่ยไปสนามเนี่ยไกลไหม ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นซีซั่นฟุตบอลนะคะ ก็จะทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะมีบอล Buriram นะคะ ไม่ก็ในบ้านไม่ก็นอกบ้านนะคะ แต่ว่าพลอยเนี่ยเคยไปดูครั้งหนึ่งก็คือที่ขอนแก่นขับรถไปดูบอลที่ขอนแก่นเลยอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวแฟนเป็นคนที่ชอบดูบอลนะคะ ชีวิตอยู่ที่ Buriram นะคะ แฟนเขาก็จะไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อหรืออะไรถึงไม่มีทะเลถึงไม่มีแสงแดดอะไรอย่างนี้ตามชายหาดอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มันก็เป็นชีวิตที่ slow life ช้างอารีน่า Buriram ยูไนเต็ดนะคะแอบเยอะนิดนึง วันนี้ขอแต่งตัวชิลๆค่ะรองเท้าแตะเพราะว่ามันแฉะนะคะ นี่ค่ะเข้ามาแล้วปกติเนี่ยถ้าเป็นแมตช์เตะกับพวก ชลบุรีเมืองทองอะไรอย่างนี้เขาก็จะ คนเยอะกว่านี้ค่ะ เป็น Buriram คาสเซิลก็จะ มีของกินของอะไรอยู่ข้างในเนี้ยค่ะ นี่ค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาขายของขายอะไรอย่างนี้นะคะ วนหาที่จอดอยู่นะทุกคน ต้องวนมาจอดที่เดิมนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะ ที่เดิม <laughs> เมื่อกี้วนเพราะว่าเราต้องเดินไปทางฝั่ง stand S นะคะ ฝั่งทางนู้นเลยนะคะ ปกติเราอยู่ W อันนี้เราได้บัตรแล้วนะคะ บัตร stand S ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ปกติเรานั่ง W นะมาเลย วันนี้แต่งตัวชิวๆนะคะรองเท้าแตะ <laughs> เพราะว่าวันนี้อาจจะเฉอะแฉะหน่อย งานอดิเรกของเราสองคนนะคะทุก week ที่มีบอลในบ้านนะคะ ในที่ Buriram เนี่ยเราก็จะมาดูบอลนะคะ ใช่ไหม You like watch football
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ ปกติเราชอบดูฟุตบอลมาก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมอมรีที่บอกว่าดีที่สุดในอีสานใต้อะค่ะ ตรงเนี้ย นะคะ โอเค ฮัลโหลค่ะ อันนี้มากับน้องนะคะ <laughs> ปกติเราจะมาด้วยกันแบบนี้นะคะ 3-4 คน <laughs> นะคะ มาถึงก็เจอคนรู้จักนะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะว่าบ้านอยู่แถวสนามนะคะ ก็พวกป้าๆเขาทำความสะอาดที่นี่นะคะ ก็ทักทายกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่สนามกันเลย บรรยากาศวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า เนื่องด้วยฝนตกนะคะ อากาศเฉอะแฉะเดินยากอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคไปแต่วันนี้รู้สึกว่านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะบรรยากาศที่เต็มไปด้วยฝน อัศจรรย์ W นะคะ แต่เราจะไปอัศจรรย์ S โซน S นะคะไปนะคะ จริงๆอ่ะเขามีขายเสื้อ Buriram นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมาเปิดแบบเปิดบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดบูธ ขายเสื้ออะไรอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะใครอยากมาซื้อเสื้อก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ How you feel today? 3 point.
3แต้ม 3-0.
<laughs> ในสนามนะคะ ก็จะมีฝั่งทางนู้นนะคะ เป็นโรงแรมโมเดนานะคะ โรงแรม แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสนามช้าง นะคะ ไป เพราะว่าเราอยู่ stand นี้ไม่เคยมา stand นี้นะคะ จะนั่งแต่ W อันนี้เราได้ตั๋ว เป็น stand S นะคะ ตั๋วนะคะ ตั๋วบอล นะคะเขาจะมี stand S stand N stand W นะคะ ก็จะมีบอกรายละเอียด เราจะต่อแถวเข้าไปนะคะ S2 จริงๆ อันเนี้ยในบัตรเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าระบุที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยให้กับน้องเขาเลย สแกนแบบนี้ ไม่ใช่สแกนนะ ค่ะ นะคะ ปกติเขาจะมีเครื่องสแกนนะคะ แต่วันนี้ง่ายๆไปก่อน We go up ไป นะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ จะขึ้นตรงไหนก็ได้ขึ้นไปเลยนะคะ B2 ระวังลื่นหน่อยนะคะ พื้นจะมีความลื่น ไป นี่นะคะ เราก็เลือกนั่งได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเขียนว่าไม่ได้ระบุที่นั่งนะคะ เอา เมื่อกี้นะคะ มานั่งแล้วเข้าเลยค่ะหนึ่งประตู <laughs> มานั่งหนึ่ง
เพิ่งมานั่งเลย แล้วก็เข้าเลย
บรรยากาศนะคะ บอล เอเชียแชมเปี้ยนลีกนะคะแชมเปี้ยนลีกก็พวก product อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ product เนี้ยเขาก็จะมีการปิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เห็นอะไรเลยที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกฉลากอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณเจดูอันนี้นะคะเขาก็จะปิดไว้แบบไม่ให้มันเห็นพวกที่มันเป็นฉลากอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบพวกแบบลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ 4-1 3 แต้มตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่มีคนนะวันเนี้ย ใช่ไหม
วันนี้คนเยอะมาก
วันนี้คนเยอะไหม
เยอะมากค่ะ แล้วก็ครึ่งหลังหัวคนเข้ามา
<laughs> ก็จะเยอะแบบนี้เลย รถ การท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
มา
บะ คนแบบมาเที่ยว Buriram เนี่ยก็คือ แล้วก็มาดูบอลมาอะไรเนี่ยมาโรงแรมนี้ได้เลยนะคะอามารี Buriram ยูไนเต็ดนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ค่ะ สนามกับทางกลับบ้านมันก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ6 นาทีค่ะ ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ วันไหน Buriram มีบอลรถก็จะติดแบบนี้นะคะ ต้องค่อยๆไป นี่ค่ะ เป็นทางกลับบ้านนะคะ ตอนเย็นก็จะมีของมาขายแถวแถวตรงนี้ค่ะ ทุกวัน หลายคนก็อาจจะเห็นไปแล้วเยอะแล้วนะคอนเทนต์นี้ก็จะให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นี่ค่ะทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีร้านค้าร้านตัดผม ร้านอินเทอร์เน็ตอันนั้นนู่นนี่นะคะนี่ นะคะ นี่นะคะทางเข้าหมู่บ้านบ้านแล้วค่ะทุกคน อันนี้คุณพ่อจะเปิดสปอตไลท์ไว้นะคะ Good or no?
Best easy game. Something.
หลังจากดูบอลเสร็จมาดูบ้านนะคะ ได้มีโอกาสเดินเข้ามาก็มาดูกระจกติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังบ้านกระจกโอเค อาจจะมืดนิดหน่อยนะคะทุกคนแกเปิดสปอตไลท์ อาจจะต้องแก้ไขในส่วนของบ้านนิดนึง ไม่น่าจะไม่นิดอะค่ะผู้รับเหมาเตรียมจะวางไม้แบบนะคะ ตามรอบบ้านค่ะเทซีเมนต์ปูนซีเมนต์ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่อง PloyJay Story ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตให้ เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ EP หน้าเนี่ยเราจะไปไหนทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ